ฮะ อะไรครับ พ่อจะนอนหนูอะไร มันมีอะไร ฮะ จะไปเล่นอะไรก็ไปสิ ฮะ ไปนอนตรงไหนก็ไปสิครับ แล้วมายุ่งอะไรเนี่ย ฮะ ดูดิ ดูสิ ดูสิ ดูความดื้อ ฮะ อ่ะหนูก็มานอนนี่สิเนี่ย อ่ะนอนนี่อ่ะ อ่ะนอนนิ่มๆเนี่ย ฮะ ทำไมล่ะ เออ งี่เง่า อ้าว อ้าวอาหารอยู่นี่อ่ะ อ่ะ เอาเทใหม่เทใหม่เทใหม่อ่ะ เทใหม่ ไม่เทใหม่ก็ไม่กิน อ้าว อ้าว อ่ะกิน นี่แหละนิสัย อาหารต้องเทใหม่ทุกครั้งถึงจะกินบ้านใครเป็นอย่างนี้มั่งเนี่ยฮะ เออไม่ต้องบ่นนะกิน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 อ่ะกินกินไม่ต้องบ่นนะไม่พอไม่บ่น